โอเคค่ะ ระหว่างนี้ที่เราตายออกมานะเรายอมตายออกมา เราก็เจอสมาชิกใจดีท่านหนึ่งนะคะ คุณโทเกคิสนั่นเองนะคะ ตบมือให้หน่อยค่ะนี่ แล้วก็ ขอยาเวลี่มานะคะ เพื่อที่จะมาเป็นกำลัง เสริมให้เราในอนาคตนะคะ แล้วก็แจกซีดมาให้เราด้วย 300 อันนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะคะ เมื่อสักครู่นี้คือแบบไม่ไหวจริงๆ คือ มันผิดตรงที่เราอะไป ใส่อีทาโร่อันเนี้ยที่มันเป็นยันเนี่ย เพื่อที่จะเรียกมอนไง แล้วมันกลายเป็นว่าไปเรียก บอสมาด้วย แล้วอีบอสเนี้ยมันก็จะมีลูกมันไง พอเราวิ่งหนีมันเพื่อเรากะว่าเราจะเข้าไปในหินน่ะ มันก็กลายเป็นว่า มึงฆ่าแม่กู อารมณ์ประมาณเนี้ย มันก็มาช่วยกันรุมเนี่ยเลย แล้วเราก็รู้สึกว่า โอ้โห รุมขนาดนี้ กูยอมตายดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น เรากลับมาจุดเริ่มต้นใหม่กันดีกว่านะ ไป ทีนี้เราก็ วาร์ปไปที่วิสาทาวเวอร์นะคะ หลังจากนั้นนะ ให้เราเดินออกวาร์ปมานะคะ 1 วาร์ป แล้วก็เดินตรงขึ้นไปได้เลยนะ ทีนี้ เราก็เข้าไปหินกันได้แล้ว ไป เขาไม่ให้ใบไม้มาเลยจริงๆหรอ มันหิน partner เนี่ย แย่มากเลย เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูแล partner ของเราให้ดีที่สุดนะ ดูแล NPC ผู้สิทธิ์ NPC ตัวนี้ให้ดีที่สุดนะ เพราะว่าอีคลิปเนี่ย มันชอบที่จะ มีน้ำใจมาช่วยเหลือพวกเรานะคะ ตีมอนอย่างเงี้ย แล้วมันก็โดนแรงมาก แล้วมันก็เปราะบางนะ เราจะต้องดูแลมันให้ดีที่สุดนะคะ กด F1 นะคะ F1 ก็คือจะคุมแค่ตัวคนนะ F2 นะคะ ถ้าเรามี partner มันก็จะคุม partner นะคะ ถ้ากด F3 มีสัตว์เลี้ยงก็คือจะคุมสัตว์เลี้ยง แต่ถ้าสมมติว่าเมื่อไหร่ที่เราพก partner อย่างเดียวหรือว่าสัตว์เลี้ยงอย่างเดียวเนี่ย มันก็คือจะใช้แค่ F2 นะคะ อ่ะ ถ้า F4 นะคะ F4 ก็คือคุมแค่พวกเรานะคะ มีเรา มี part แล้วก็มีสัตว์เลี้ยง แต่ถ้ากด F5 นะคะ ก็คือจะคุม partner ด้วยนะคะ ในกรณีที่เราไม่มี ผู้ผิด F5 ก็คือจะเป็นคุม NPC ด้วยอ่ะชอบมองไอ้ตัวนี้เป็น partner ตลอดเลย F5 ก็คือจะคุม NPC รวมมาด้วย แต่ถ้าในกรณีที่เราไม่มี NPC นะคะ อยู่ F5 ก็สามารถคุมทุกอย่างได้เหมือน F4 เลยนะคะ อ่ะโอเคค่ะ เสร็จแล้ว ออกจากหินแล้วไปไหนต่อไปเฟอร์นอน Hideout Hideout อยู่ซ้ายนะคะ ตรงไปเลย อ๋อ เราได้ไอ้คลิปเมื่อกี้มาเป็น partner แล้วนะคะ เราก็ย้ายเปลี่ยนมันก่อน อ่ะ เสร็จแล้วค่อยไปไหนอ่ะ ค่อยไปไฮ2เหรอ ห้อง2นะคะ ห้อง2เราขี้เกียจเดินค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนก่อน เราจะ teleport ไปที่ อันนี้คือตัว W โอเค เสร็จแล้วเดินออกมาค่ะ 1 warp ใช่ไหม นั่นไง ใช่เลย เข้า warp ไปต่อกันเลย อ่ะ ต่อไปค่ะ เสร็จ quest แล้วเขาให้อาวุธเลเวล 55 มาด้วย อุ้ยมอนเกิดเร็วเหมือนกันนะนี่ เขาให้เราลงไปข้างล่างนะคะ เราจะไปที่ spiral ข้างล่างเลย โอ้โห warp ไม่ได้ ลืมไป เพราะฉะนั้นเราจะลงไปข้างล่างกันเลยนะ อ้าวลืมมาค่ะ เราจะมาลงหินกันต่อ บังคับกันเลยว่าจะต้องมาทางนี้ เดี๋ยวธาตุน้ำ ธาตุน้ำ อันไหนวะเนี่ย เดี๋ยว ธาตุน้ำ อ่ะ อันนี้ มึนหัวเวียนหัวกันนิดนึงนะ รู้สึกว่ามันจะวงเวียนประมาณ 4-5 รอบหรือกี่ชั้นไม่รู้จนรู้สึกเบื่อกันไปเลยทีเดียวเอียนกันเลยจะอ้วกเลยอะ โอเค ห้องสุดท้าย ใครที่คิดว่าตีไม่ไหวนะคะ ก็ ใช้การ์ดคูก็ได้นะ คนที่ตีไกลมันก็ค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะ แต่ว่าถ้าเราเล่นตีใกล้อย่างเงี้ยจริงๆการ์ดไม่มีนะคะ ไม่เป็นไรนะ เราก็ให้สัตว์เลี้ยงเราอ่ะมันชนเอาก็ได้นะ อ้าว ดูดไม่ได้อีก บอสมาแล้ว บอสธาตุไฟนะ อย่าลืมเปลี่ยนกันธาตุ อ่ะ ไป เย้ แล้วไงต่ออะ เกิดอะไรขึ้นกับตัวเรา อ่ะโอเคค่ะ หลังจากที่ เราทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ เราไม่ได้ค้างระบบน่าจะมีปัญหานะคะ น่าจะเป็นที่เกมมีปัญหา เราไม่ได้มีปัญหานะ อ่ะ เราก็ต้องเสียสละตัวเองเห็นไหมทุกอย่างยังเดินอยู่ปกติเวลาก็เดิน คนอื่นก็ ทำ quest ลง raid เสร็จมันก็เด้ง เพราะฉะนั้น เรา ประสบปัญหาแล้วนะคะ ออกไปเลยค่ะ คลิกด้านขวาแล้วก็ออก confirm ออกมาจากหินเลยนะคะ แล้วเราก็ต้องเสียเวลาลงหินกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะ ไป ลุย อีกแล้วเพื่ออะไรเอ่ย อ่ะโอเคค่ะ มาถึงสุดท้ายละที่เป็นบอสนะ เราจะ bug กันอีกไหมอ่ะให้โอกาสเวลามันโจมตีเราดูนะคะ หรือว่าเมื่อกี้เราโหดเกินไปเราตีมันไวมากหรอ ถึงได้แบบบั๊ก <coughs> อ่ะ ลองดู อ๋อ quest ขึ้นไหม เย้ ขึ้นสักที แสดงว่าเมื่อกี้น่าจะ quest ไม่ขึ้นนั่นแหละ เราน่าจะโหดเกินไปจริงๆอ่ะ ตีบอสเร็ว มันเลยแบบเด้งไม่ทัน มันก็ขยันตีเราด้วยนะ ป่ะ อันนี้เราไม่ต้อง save จุดนะคะ เรากลับไปได้เลยนะ โอเค จบ act 1เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะให้ของเรามานะ ให้ประดับมาด้วย เราสามารถที่จะ เอาไป off นะ อันนี้ต้องใช้เซลลอน1ในการ off นะคะ off ประดับสามารถไป off ได้ที่โซลยานะ แต่ว่าอันนี้มันไม่คุ้มนะ เราก็ไม่จำเป็นต้อง off เราก็ใส่มันไปเถอะ ใส่ไปแค่นั้นแหละ เอา option ข้างล่าง off ส้มตรงนี้ก็พอนะ ที่สมควรจะ off ประดับจริงๆก็คือเหมือนแบบ ที่จะต้องใช้เซลลอน 7 8 9 10 ไปแล้วค่อยไป off นะคะ อ่ะ แล้วเราก็ได้ฉายานี้มานะคะ สามารถที่จะกด double click ใช้ไปได้เลยนะคะ แต่ในที่นี้ของเราก็คือเราเรียนไปหมดแล้ว เราก็ไม่สามารถที่จะเรียนซ้ำได้ เราก็ลบทิ้งไปได้เลยนะ กล่องสีเขียวนะคะ ก็คือจะเป็นของรางวัลที่ได้จากการทำ act 1จบเรียบร้อยนะคะ เราก็เปิดขึ้นมาได้เลย เขาก็จะให้ของเรามานะคะ มีฟู มีกัน กันฟ้านะคะ อันนี้เอาไว้บวกการ์ดนะ แล้วก็มี Fairy Boost มี Speed Booster Speed Booster ในที่นี้ก็คือเอาไว้สำหรับเวลาที่เราแปลงขึ้นพาหนะอะค่ะ แล้วเราอะกด boost นะ มันก็จะทำให้มี buff พิเศษขึ้นมานะคะ ขึ้นอยู่กับพาหนะนั้นๆด้วยนะที่เราใช้ อย่างเช่นถ้าเป็นม้ากระป๋องที่เราใช้อยู่ตอนนี้มันก็อาจจะแบบวิ่งไวเพิ่มขึ้นนะคะ ถ้าอย่างสมมุติว่าเป็นมังกรหรือว่าเป็นไม้อื่นๆเนี่ยก็ใช้แล้วเนี่ยมันก็จะ warp ไปที่อื่นอะไรเงี้ย สุ่ม warp นะ หรือว่าถ้าอย่างเป็นรถเก๋งเนี่ยมันก็จะวิ่งไว แล้วถ้าสมมติว่าบางทีมันก็จะมีติด buff nitro ก็คือมันจะวิ่งไวไปเพิ่มขึ้น หรือว่าพาหนะชนิดอื่นๆที่มันเอาไว้ลบ debuff อะไรประมาณนี้นะ ก็ขึ้นอยู่กับพาหนะนั้นๆด้วยนะ อ่ะ โอเค เอาเป็นว่าอธิบายพอสังเขปละกัน ก็ต้องไปลองใช้กันดูเองนะ อุ๊ย เขาให้แท่งทองมาด้วย 10M รวยมาก อ่ะ ทีนี้เป็นอันว่าเราทำ quest จบ act 1กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราก็จะต่อกันที่ act 2นะ